界の文明に対する反撃なの。
โอเคครับสวัสดีทุกช่อง Aceto Channel นะครับ วันนี้ผมเป็นเกม
私たちには
เกม
知る由も。
เกมที่เพิ่งเปิดไม่กี่วันนี้นะครับ เป็นเกมที่เขาเปิดนานแล้วแต่เซิร์ฟไทยเพิ่งเปิดมานะครับ
生きるために私たちは変化を求め始めた。
ก็
そうして一部の人間は
เรามาดูกันว่าเกมนี้เป็นเกม
文明の結晶で
ยังไงกันบ้างนะครับ
命の鎖を解き放とうとした。
เป็นคร่าวๆแล้วกัน อ่ะ ก็คือชื่อเกมว่า E C H O C A L Y P S E ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน แต่ตอนนี้เราต้องเลือกภาษาของเกมก่อนนะครับ ว่าเราเอาภาษาอะไรเล่นก่อนนะ ก่อนอื่นเรามาเล่นภาษาไทยดีกว่า เกมนี้มีภาษาไทยนะครับ ตอนแรก เซิร์ฟเขาเปิดสู่ในเซิร์ฟต่างประเทศ แต่เราต้องไปมุดในการเล่นเอานะครับ ก็มา วันนี้เราจะอยู่ ตอนนี้เซิร์ฟเซลเปิดแล้วนะครับ เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ ผมจะมารีวิวคร่าวๆของเกมนี้ แบบไม่ละเอียดมาก เพราะเพิ่งเล่นนะครับ ก็ เกมชื่อเกมตามนี้เลย
旧世界の
รูปร่างของโลกเก่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงจากภัยธรรมชาติแต่
形は天災によって変えられてしまった。
ฟอนต์ฟอนต์ในเกมนี้ยังจะเป็นฟอนต์อ่าอากรานิวอยู่นะ มันอาจจะมีตัวอักษรที่ซ้อนกันอยู่นะครับ ก็
生き残った者たちが立ち上げた新たな世界も
ใครที่ ทนกับไอ้ฟอนต์ตรงนี้ได้ก็เล่นไปก่อนก็ได้
絶えない戦火におけれど、
อาจจะแก้ไขเร็วๆนี้
そんな世界も安寧。これは。
เกมนี้มีแอนิเมชันด้วยนะ ให้ดูแอนิเมชันแล้วกัน
ちょっと待って。なんでこんなところに一般人が。とても苦しそう。今マスクを外してあげる。
เกมนี้เราสามารถเลือกเลือกเพศได้สองเพศนะครับ คือเพศหญิงกับเพศชายนะครับ เกมเป็นเกมโคตรแหลกเลยนะตอนนี้ อ่า อันนี้สามารถเราเลือกสามารถเลือกเพศได้สองเพศนะ คือเพศชายกับเพศหญิงนะครับ ผมจะเลือกเป็นเพศหญิงแล้วกัน ไปเลือก เกมมันก็แหลกๆหน่อยนะครับ เพราะผมเล่นใน Not Player นะไงก็ ตอนนี้ผมไม่ค่อยพยายามเล่นใน แอล ดี Player มันมันเล่นเกม ใหม่ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะครับ ไม่รู้จะพัฒนาตอนไหน อ่ะเราเป็นชื่อนี้แหละ แหลกๆอยู่นะเนี่ย จะไปปรับตั้งค่ากราฟิกในเกมเอานะครับ ก็เล่นในมือถือน่าจะลื่นไหลสบายเลยเกมนี้ อ่าตัวละครชื่อว่าโซบ้านะครับ ดูเหมือนไม่มีปัญหาอะไรหนีบหนีไปตอนที่คนมีศิลาดีกว่าครับ อ่าเดี๋ยวเราจะข้ามหมวดเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ ก็เพื่อจะได้ไปตั้งค่าเกมเร็วๆเร็วกว่านี้ เพราะเกมมันยัง frame rate ตก drop เยอะอยู่ใน Not Player เดี๋ยวเราไปเล่น เดี๋ยวดูระบบ gameplay ระบบฝึกฝนของเกมนี้กันดีกว่าว่า gameplay ได้ยังไง แต่คนที่เคยเล่นเกม นี้ในเซิร์ฟ ญี่ปุ่นหรือเซิร์ฟนอกประเทศมาแล้วก็ ก็คงรู้ gameplay แล้วนะครับ อ่า gameplay ก็เป็นเหมือน turn-based อะไรประมาณนี้ มีแอนิเมชันนะครับ เสียงเกมก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะ ตู เบอร์รี่ ไอเคน กดข้ามไปเลยกัน อ่า นี่ก็คือ gameplay นะครับ เราสามารถกด กด auto ได้ เอาศูนย์แปรออรัส โอ้โห ยิงเกือบตาย อันนี้ก็สอนระบบกด skill นะครับ กด skill ระบบกด skill อาวุธ กดข้ามไปแล้วกัน จะได้ไปตั้งค่าเกม อ่า อันนี้ก็คือระบบมันจะสู้เป็น เป็นด่าน เป็นด่านนะครับ ก็เป็นด่านด่านไป เนื้อเรื่องข้ามไปครับ จู่โจม อ่าใช้อ่าไม่ตายครับ ก็คือเกรดข้างล่างคือเหมือนเกมอื่นๆเขาทำคือไม่ตายครับ เกรดไม่ตาย นั่นเอง เดี๋ยวจะมีระบบกาชาให้เรารู้ด้วยว่ากาชาเกมนี้เรทเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปเช็คกันดีกว่า อ่า ทีนี้เราขอจะสอนระบบอะไรต่อ อ่า ระบบ skill อันนี้ครับ ระบบเกรดอาวุธเทพนั่นเอง ฟิวเปล่าเข้าไป ตายหมด เรียวสามครับ อ่า สู้ไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือเขาจะสอนไปเรื่อยๆก่อน ระดับแรก เราต้องการเก็บเกรดสี่เกรดเพื่อให้ skill เร่งกันนะ อ่า น้องตัว heal มาแล้วครับ heal น้องนี้เป็นสาย heal ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงพากย์ก็ ไม่มีหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะมีตอน cutscene อย่างเดียวมั้ง ถ้าเสียงพากย์ ถ้ามีเสียงพากย์เนี่ยน่าจะดีเลยนะ ดูสินะครับ ไป แล้วได้น้องฮิวมาครับ เสียงพากย์ไม่ค่อยจะมีเลย อ่า มีตัวละครมาเพิ่มครับ ตอนนี้ ป้อมปืน ให้กดค้างไว้ครับ อ่า นี่ขอจะสอนระบบว่าระบบพิกัดไม่ถูกกับการโจมตีสูงนะครับ ตัวนี้จะไม่ถูกการโจมตีสูง กลยุทธ์ชี้เป้าคือใบควบคุมสังหารศัตรูสังหารก่อนนะครับ คือมันจะใบเรานั่นเอง กดสกิลแล้ว ฮิว อ่า อันนี้จะใบ้ไปหรือเปล่า ไม่ครับ ไม่ใบ้ จบ แล้ว gameplay ประมาณนี้เลย ก็คือเหมือน turn-based เลยครับ turn-based ธรรมดา เหมือนเกมค่ายหนึ่งแหละที่เขาทำกันเนาะ เล่นง่ายดีครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก ข้ามแอนิเมชันไปแล้วกัน อ่า เขตซุปที่หนึ่งกลายพันธุ์ครับตอนนี้ อ่า เราได้กล่องมาครับ ก็คือกล่องมันก็จะแจกทั้งเพชรอะไรให้เรารับนั่นเอง กลับไปที่บ้านครับ อ่า อันนี้จะสอนระบบกาชาปองแล้วนะครับ ระบบกาชาปองเกมนี้ ได้นานุมาครับ อ่ะ ทีนี้เขาจะสอนระบบอะไรต่อ ทีมย่อยครับ ก็คือการจัดทีม คาเบเวลไปครับ อ่า อันนี้ก็จะปลดด่านห้องเดทนะครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องบทที่สอง เขตรอบที่สองฮอตเดทครับ เปิดแล้ว อ่า เนื้อเรื่องก็ไม่มีเสียงพากย์ก็ไม่เป็นไร อ่า นี่คือเขาจัดวิธีจัดตำแหน่งของตัวละครนะครับ ว่าจัดยังไง สอนระบบจัดทีม ฮอตเดทครับ ทีมของน้อง น้องมีฮีโร่ให้เราด้วยตอนนี้ โอเคระบบต่อไป ทีมย่อยครับ นี่จะเป็นระบบอัปเกรดต่อไปคือระบบอัปเกรดตัวละครใช่ เติบโตตกแต่งคือเหมือนเลื่อนขั้นตัวละครเลยใช่ไหมใช่เลย โอเคครับก็ก็เราก็ไปหาฟาร์ม มีการกดระบบกวาดล้างสอนระบบกวาดล้างเสร็จแล้วก็เวลหกเลย เอาเวลโอเค สำรวจต่อครับที่เหลือน่าจะปล่อยให้เราเล่นเองหรือมั้ง ยังอีกเหรอ อ่าให้ดูฝึกเรื่อยๆนะครับแล้วรีวิวเกมเรื่อยๆก็เกมเล่นง่ายนะครับไม่ค่อยมีอะไรซับซับซ้อนสำหรับเกมแนวนี้ก็คือ กดไปกดไปตายก็น่าจะตายเร็วแล้ว ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งจะเล่นจบรอบหนึ่งนะครับหมดฝึกน่าจะนานอยู่นะเกมนี้ อ่ามี skill ใหม่ครับตำราด้านมืด อ่าไม่ศัตรูติดอ่าติดมือรอบหนึ่งนะครับ ก็คือจะปล่อยมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราเล่นในเรื่องเรื่อยๆนะเกมนี้ อ่า ทีนี้เขาน่าจะให้เราปล่อยไปเล่นเองแล้วครับ ก็คือต่อไปเป็นระบบอันนี้ก็คืออัปแพดเนี่ยอัปเดตอ่าอัปเดตอยู่นะครับโอ้โหอัปเดตนานอยู่นะเนี่ย ไม่ขึ้นเลยเหรอ อัปเดตนานอยู่นะครับ จะจะขึ้นได้ขอตัดไปตอนที่อัปเดตเสร็จแล้วกันเนาะ โอเคครับอ่าระบบกลับมาปกอ่านี่คืออัปเดตเสร็จแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาดูระบบต่างๆเกมนี้เลยว่าจะปลดล็อกได้หรือยังนะครับก็ อ่าเดี๋ยวเรามาดูบทที่หนึ่งก่อนเนาะเพราะเริ่มเราไม่ได้รับของบทที่หนึ่ง มาเยอะแล้วไอ้ อ่ะเรามาดู เรามาดูระบบ กาชาปองระบบอะไรที่มาดีกว่าอ่าระบบแรกคือระบบร้านเคลือบทองนะครับคือเติมเงินแหละนะ ก็เป็นระบบเติมเงินนะครับก็ มีระบบเติมเงินก็อ่าเกมนี้มีแพมีมี skin แฟชั่นให้ซื้อด้วยนะครับก็ เรียกว่าก็เด็ดดูนะครับเปิดคลิปเรียวพอเดี๋ยวดิน อ่ามันก็จะมีหลายอย่างให้เรานะครับ อันนี้คือระบบเติมเงินดูที่ขายดี อ่าอันนี้ก็คือระบบเติมเงินจะได้รับน้อง จะได้นับน้องนี่มานะครับซาเดซาน่านะครับ ตัวนี้ ก็ ที่เราเล่นไปในโหมดฝึกเนาะอ่า แล้วก็ อ่า ภายใน สาม วันนะครับ เติมเงินเท่าไหร่ก็ได้ สอง วันจะได้รับแฟชั่นใจเต้น โกโก้นะครับ คือแฟชั่นของน้องนั่นเองนะครับ ก็คือเราได้น้องมา แล้วก็ได้แฟชั่นน้องมาเลยนะครับ ก็ ก็เป็นการเติมเงินนั่นเอง อ่า อ่า จดหมายเราไม่มีเนาะ ใช่ จดหมายเราไม่มี เกมนี้ไม่แจกของอะไรเลยเหรอ อ่า เราสามารถเปลี่ยนฉากน้องได้นะครับ อ่า ระบบต่างอื่นก็ไปปลดตามเลเวล ไปปลดตามด่านนะครับ ก็มีประมาณนี้ ส่วนประดิษฐ์ก็ เรามี สาม เม็ดเอง ก็ไม่ได้มาเปิดให้ดูนะ เพราะผมไม่มีเพชรเปิด ก็ถ้าจะเปิดน่าจะประมาณ สองพัน เพชร สองพัน เพชรนะครับ ถึงจะเปิด ตู้หนึ่งได้นั่นเอง ส่วนคลังผมก็ไม่มีอะไรเนาะ ผมไม่รู้ว่าล็อกอินล่วงหน้านี่ มันต้องไปล็อกอินด้วยระบบอะไรหรือเปล่า ถึงจะมีนะ ทุกคน อ่า อันนี้คืออะไร อ่า นี่คือรางวัลนะครับ รางวัล รางวัลถ้าเรารอเวลาตรงนี้ก่อน อ่า มีเสบียงรางเสบียงอันนี้ด้วย ก็แนะนำให้เล่นไปก่อนก็ได้นะครับ เล่นเล่นไปก่อนถึง ถึงจะปลดล็อกหลายอย่างนะ เกมนี้ ก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆแล้วกัน สำหรับใครที่ อยากเล่นเกมนี้ก็ เอาคร่าวๆคือระบบกาชาปอง อ่ะ พูดถึงระบบกาชาปองก่อนเลยแล้วกัน อ่า ระบบกาชาปอง อ่า การันตีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย อ่า การันตีอยู่ที่ ห้าสิบ การันตีนะครับ ก็จะได้ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวแน่นอน ส่วนเรตติ้งของ ส่วนเรตติ้งของเกมนี้ก็คือ เอส เอส อาร์ จะออกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่คุณจะไปเอาไปคูณกับ อ่า กับ rate ในเกมนี้ก่อนนะ เช่น อ่า ผมซึ่งสามารถดูได้ว่า rate เท่าไหร่ นี่ อ่า นี่ ไปดู rate ก่อนก็ได้ครับ rate เปอร์เซ็นต์ของเกมนี้ว่า rate เท่าไหร่นั่นเอง ก็น่าจะออกง่ายอยู่มั้งนะครับ ก็ ตู้นี้ก็จะมี อ่า ตู้เริ่มต้นที่เราได้คือมีมีออเดอร์ ออเดกับบาสนะครับ สองตัว อ่า ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เป็น เป็นระบบ อ่า อันนี้ก็คือกล่องสุ่ม ก็ล็อกอินไปเรื่อยๆ ก็ได้เพชรนะครับ อันนี้ก็คือเราต้องดูเวลาด้วย เล่นไปเรื่อยๆ ให้เวลามันครบเพื่อได้เพชร อ่า อ่า นี่คือตัวละครนะครับ ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเกมนี้ก็จะมีเศษให้เราสะสมด้วย ก็ไปศึกษา tier list เอาเองนะ ผมไม่ได้เจาะลึก tier list ในในการรีวิวแล้วกัน โอเคครับ ก็เกมนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆ gameplay ก็เล่นง่ายนะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้กับการรีวิวเกมนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากดูอยากรู้อะไรให้ไปศึกษาจากข้อมูลจากยูทูบเบอร์คนอื่นเขาทำกัน ผมไม่ได้มาทำแบบนั้นอีกแล้วนะครับ ก็คือมามาแบบรีวิวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวทำแบบนั้นเดี๋ยวเกมผมมันเยอะเกินครับ ก็คือช่วงนี้เกมก็เยอะแล้ว จะทำแต่ละเกมนี่ไกด์แต่ละเกมก็เหนื่อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็มารีวิวเกมญี่ปุ่นเรื่อยๆนะครับ ก็ใครที่สนใจในเกมนี้เดี๋ยวอ่าเล่นเกมนี้ให้ไป search หาชื่อเกมตามชื่อเกมได้เลยนะครับ แล้วก็ของ iOS ก็มีเหมือนกัน ตอนนี้ให้โหลดได้ทั้งสอง สองเครื่องไอ้สองเวอร์ชันแล้วก็คือ iOS กับ Android นะครับ วันนี้ก็ไว้เจอกันกับเกมต่อไปนะทุกคน บ๊ายบายครับผม